สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ ก็กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะในไลฟ์ ขอใช้เวลาในช่วงที่กำลังเดินทางแล้วกันนะคะ มาไลฟ์บอกเรื่องราวเคล็ดลับดีๆให้กับเพื่อนๆฟังนะคะ ก็เมื่อวานนี้นะ เมื่อวานนี้เนี่ยมีโอกาสได้คุยเรื่องงานกับพี่ท่านหนึ่งนะคะ เขาทำงานแล้วทีนี้ก็ยังไม่ได้ผลตอบรับที่ดีเท่าที่ควรนะคะ แล้วก็เขาก็สงสัยว่า เอ๊ะ ทำไมทำงานมาเกือบสองเดือนแล้วถึงไม่ได้ผลตอบรับเท่าที่ควรในการที่เขาไปติดต่อนะคะ ไปติดต่อเอ่องาน ไปติดต่องาน จริงๆแล้วค่ะหนิงอยากจะบอกว่าวันนี้ค่ะ ถ้าเราเป็นคนหนึ่งนะคะ ที่ต้องทำงานกับคน นะคะ หนิงย้ำนะ ต้องทำงานกับคนนะคะ หรือสิ่งมีชีวิตนะคะ สวัสดีค่ะนะคะ สวัสดีค่ะ ต้องทำงานกับคนหรือสิ่งมีชีวิตอะ สิ่งที่สำคัญนะคะ สิ่งที่สำคัญมากๆที่ อยากจะบอกแล้วก็เป็นเคล็ดลับที่ทุกท่านสามารถนำไปใช้ได้เลยนะคะ ตัวเหน่งเองเนี่ยใช้แล้วได้ผลต้องบอกว่าดีมากๆ แล้วก็เราสามารถสร้าง connection ได้เร็วมาก จากการที่เรารู้เรื่องนี้ แล้วก็ทำเรื่องนี้นะคะ อย่างสม่ำเสมอ เอ่อ ต้องบอกว่าเป็น เทคนิคนะคะ ที่ทุกคนฝึกได้ เป็นเทคนิคที่ทุกคนฝึกได้ แล้วก็จำเป็นจะต้องฝึกด้วยนะคะ ฝึกด้วย เทคนิคนี้ก็คืออะไรรู้ไหมคะ เทคนิคในเรื่องของการจำชื่อคนให้ได้นะคะ จำชื่อคนให้ได้ ไม่ว่านะคะ ไม่ว่าเราอะค่ะ ไม่ว่าเราจะทำอะไรก็ตามนะคะ หรือ เราอยากประสบความสำเร็จในชีวิต การสร้างความสัมพันธ์จะทำให้เราประสบความสำเร็จได้ง่ายขึ้น และการสร้างความสัมพันธ์แบบง่ายๆวิธีแรกเลยก็คือนะคะ ในเรื่องของการจดจำชื่อคนที่เราไปติดต่อหรือต้องการสร้างความสัมพันธ์ด้วยนะคะ เพราะความสัมพันธ์ที่ดีเกิดจากการที่เราเอาใจใส่ คนที่อยู่ตรงหน้าเรานะ เคยเป็นไหมคะ บางครั้งเรา คุยกับเอ่อคนเนี้ยมานานมากเลย แต่จำชื่อเขาไม่ได้ แต่มีบางครั้งที่เราไปเจอใครบางคนแล้วเขาจำชื่อเราได้ แปลกไหมคะ คนที่เขาจำชื่อเราได้เราก็รู้สึกว่าเราประทับใจเขา แล้วเราก็อยากคุยเขา เพราะว่าเขาจำชื่อเราได้ เขาให้ความสำคัญกับชื่อนะคะ เด็กอยากจะบอกว่าจริงๆแล้วมนุษย์ทุกคนนะคะ ให้ความสำคัญกับชื่อของตัวเอง ยิ่งถ้าวันนี้ เราไปติดต่อกับใครแล้วเราอะนะคะ สามารถเขาเรียกว่าสามารถนะคะ สามารถจดจำชื่อเขาได้ทั้งหมด แล้วก็จดจำเรื่องราวของเขาได้ นะจดจำชื่อ จดจำเรื่องราวของเขาได้ จดจำเรื่องราวของเขาคืออะไรนะคะ ก็จำว่าเขา อยู่ไหน เขาชอบอะไรนะคะ เขา มีความสุขกับการทำอะไร นะคะเขามีไลฟ์สไตล์อย่างไรนะคะ นี่คือสิ่งที่จะทำให้เขากับเราเชื่อมโยงกันได้ แล้วก็จะเปิดใจเขาง่ายมากๆ ก็เลยอยากจะมาเขาเรียกว่าไลฟ์เล่าให้เล่าสู่กันฟังแล้วกันนะคะ เผื่อว่าวันนี้เราจะต้องสร้างความสัมพันธ์หรือปฏิสัมพันธ์กับคนรอบข้างนะคะ คนรอบข้างจริงๆเทคนิคนี้นำไปใช้กับคนใกล้ตัวก็ได้นะคะ หรือคนในครอบครัวก็ได้ หรือว่าเพื่อนเราก็ได้ เพื่อนร่วมงานก็ได้ ถ้าวันนี้เราใส่ใจใส่ใจคนรอบข้างให้มาก เขาก็จะใส่ใจเรานะคะ แล้วก็ถ้าเราอยากได้อะไรจากใคร เราก็ควรให้เขาก่อนเสมอ เราก็ควรให้เขาก่อนเสมอ เพราะว่าถ้าวันนี้คุณให้ก่อน คุณก็จะได้รับ แต่ถ้าวันนี้คุณรอว่า เอ๊ะ เขาไม่เห็นให้เราสักทีหนึ่ง เราก็ไม่จำเป็นต้องให้เขา ถ้าเมื่อไหร่ที่เรารอค่ะ เราจะไม่ได้ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เราให้ได้เลยเนี่ย เราจะได้รับ แล้วก็ต้องบอกหนึ่งบอกเลยว่าได้รับมากกว่าที่เราคิดเยอะมากๆ เยอะมากๆนะคะ วันนี้สิ่งที่จะบอกก็อยากจะบอกเรื่องนี้ค่ะ เรื่องว่าวันนี้ถ้าต้องการประสบความสำเร็จในชีวิต ถ้าต้องการประสบความสำเร็จในชีวิตนะคะ สิ่งหนึ่งที่คุณจะต้องทำคือการสร้างความสัมพันธ์ที่ดี และการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีเริ่มจากอะไร เริ่มจากการจดจำชื่อผู้คนที่เราไปติดต่อ ที่เราต้องการสร้าง connection จดจำเรื่องราวเขาให้ได้ เอาใจใส่เขาให้มาก เมื่อไรที่เขารู้ว่าเราเอาใจใส่เขา เขาก็จะเริ่มเอาใจใส่เรา เช่นกัน ยกตัวอย่างง่ายๆ อย่างเช่นบางครั้งนะคะ เราจะไปทานอาหารที่ร้านนี้บ่อยมาก ทำไมถึงทานบ่อย ก็ที่ร้านใส่ใจนะคะ รู้ว่าเราชอบอะไรไม่ชอบอะไรนะคะ เข้ามาทักทายได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ หนึ่งอยู่ที่จังหวัดระยองนะคะ แล้วก็เอ่อก็ตอนนี้กำลังให้ความรู้ในเรื่องของการสร้างความสัมพันธ์ที่ดี ว่าวันนี้ถ้าคุณสร้างความสัมพันธ์ที่ดีได้ คุณก็ประสบความสำเร็จในชีวิตได้ง่าย แต่ถ้าวันนี้คุณสร้างความสัมพันธ์ไม่เป็นนะคะ เรื่องการประสบความสำเร็จในชีวิตเนี่ยหนึ่งบอกได้เลยว่าเป็นเรื่องยากมาก เป็นเรื่องยากมากแล้วก็จะเหนื่อยนานมาก เพราะเราสร้างความสัมพันธ์ไม่เป็น แล้วเวลาเราสร้างความสัมพันธ์ไม่เป็นแทนที่สิ่งเนี้ยมันจะง่ายงั้นกลับมันกลับเป็นยากไปเลยนะคะ กลับเป็นยากไปเลย ก็อยากจะให้ทุกท่านนะคะเขาเรียกว่าฝึก ฝึกในเรื่องของการสร้างความสัมพันธ์ ฝึกได้นะคะ เรื่องการสร้างความสัมพันธ์เราฝึกได้ เราไม่ใช่เก่งในการสร้างความสัมพันธ์แต่เราฝึกได้ พอเราฝึกสร้างความสัมพันธ์ที่เก่งอะค่ะ เวลาเราทำอะไรเราก็จะทำง่ายละ เพราะว่าเป็นอัตโนมัติ หนึ่งก็ฝึกนะคะ ฝึกสิ่งนี้เหมือนกัน เพราะเรารู้ว่าถ้าเราฝึกแล้วเรามีความชำนาญในการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีนะคะ ไม่ว่าทำอะไรนะคะ ก็สำเร็จแน่นอน อยากบอกไว้นะคะ อยากบอกจริงๆนะคะ เหมือนจะเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆแต่จริงๆถ้าเราไม่มองข้าม ไม่มองข้าม เราก็จะประสบความสำเร็จได้ ย้ำเรื่องประสบความสำเร็จ และถ้าวันนี้ คุณยิ่งเป็นนักขาย นักขาย นักการตลาด หรืออะไรก็ตามที่เราจะต้องปฏิสัมพันธ์กับคน ติดต่อคน การสร้างความสัมพันธ์จากการจดจำชื่อเขา สำคัญจริงๆ สำคัญจริงๆ แล้วเหน่งก็ใช้สิ่งนี้มาตลอด แล้วก็ได้ผลดีมากๆ แล้วก็เมื่อวานนี้มีเหตุการณ์ที่ว่าพี่ท่านหนึ่งมีปัญหาเรื่องการทำงาน เราก็ได้คุยกัน ได้แชร์เรื่องราวเล่าสู่กันฟังนะคะ เราก็เลยถึงบางอ้อว่าอ๋อเป็นแบบนี้นี่เองนะคะ วันนี้อาจจะยังสร้างความสัมพันธ์น้อยไป แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าหมดโอกาส เราสามารถสร้างโอกาสเองได้นะคะ ทุกครั้งที่เราเจอใครก็ตาม คุณต้องให้ความสัมพันธ์กับคนที่อยู่ตรงหน้านะคะ เรียนรู้แล้วก็ทำความรู้จักเขาให้มากขึ้น แล้วเราจะรู้ว่าเขา ต้องการอะไร เราก็ให้ในสิ่งที่เขาต้องการนะคะ เพราะเราใส่ใจ เราใส่ใจ แต่อย่าลืมนะคะ เรื่องการจำชื่อเป็นสิ่งสำคัญ เจอกันครั้งแรก สมมุติเจอกันครั้งแรก อ่ะจำชื่อได้แล้ว แต่พอครั้งที่สอง เอ๊ะ ไม่แน่ใจว่าชื่อจำถูกไหม เราเรียกชื่อเขา เราไม่แน่ใจ เราอาจจะใช้ประโยคนี้ก็ได้นะคะ อันนี้ฝากไว้เนาะ เป็นประโยคที่เขาบอกว่า เออ จำแบบเหมือนจำได้อะค่ะ คุ้นๆ แต่มันติดตรงที่ปาก ไม่แน่ใจว่าชื่ออะไร ถ้ายังไงขอสอบถามอีกทีได้ไหมว่าชื่ออะไรนะคะ เพื่อจะได้เรียกได้ถูกต้องนะคะ เพื่อได้เรียกได้ถูกต้อง วันนี้ค่ะ การที่เราจำชื่อเขาไม่ได้ มันไม่ผิดเราถามได้ แต่ถ้าเจอกันหลายๆครั้งแล้วยังจำชื่อไม่ได้ แสดงว่า เราไม่ได้ใส่ใจเขานะคะ เพราะถ้าเราใส่ใจเขามากพอเราจะจำชื่อเขาได้ ลองลองนะคะ ก็เพื่อนๆอยากให้เพื่อนๆลองนำเคล็ดลับนี้ไปใช้ แล้วได้ผลลัพธ์เป็นยังไงก็มาเล่าให้ฟังบ้าง ว่าลองนำไปใช้แล้วได้ผลลัพธ์เป็นยังไงนะคะ จำชื่อคนรอบข้างก่อนก็ได้ ปกติแบบขับรถไปทำงาน อ้าวเข้าที่ทำงาน รู้จักชื่อรปภไหมนะคะ ก็ถามเขานิดนึงนะคะ ถามเขานิดนึง เอ๊ะไปกินข้าวรู้จักป้าชื่อป้าเจ้าของร้านไหมอ่าถามนิดนึงนะคะ ถามนิดนึง แล้วเดี๋ยวอะค่ะ ทุกอย่าง รอบตัวเราจะดีขึ้นนะคะ ทุกอย่างรอบตัวเราดีขึ้น ย้ำเหมือนเดิมนะคะ ความสำเร็จนะคะ สร้างได้ด้วยการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีนะ แล้วก็ความสัมพันธ์ที่ดีนี่แหละค่ะ จะทำให้ชีวิตเรามีความสุข วันนี้เราเริ่มต้นได้จากตัวเรา อยากจะมีความสุขก็สร้างความสัมพันธ์ที่ดีด้วยการจดจำชื่อคน จำไม่ได้ ครั้งที่สองเจอเขาก็ถามเขาว่า เออ ขอโทษนะคะ ขอถามชื่ออีกทีนึง ทราบชื่ออีกทีนึงให้แน่ใจ เผื่อจะได้เรียกได้ถูกต้อง ได้ถูกต้องนะ นี่คือเคล็ดลับนะคะ เคล็ดลับที่อยากจะมาเล่า ก็เป็นเคล็ดลับง่ายๆ และเชื่อว่าทุกท่านทำได้นะคะ ทุกท่านทำได้ ถ้าเราเป็นคนหนึ่งที่ต้องการประสบความสำเร็จเนาะ เราก็ทำแบบสิ่งนี้แหละนะคะ ไม่ต้องลงทุนอะไรมากค่ะ แค่ลงทุน จำชื่อเขาเท่านั้นเองนะคะ จำไม่ได้ก็จด แล้วก็ดูเอกลักษณ์อะไร ที่เป็นเอกลักษณ์ของเขาที่โดดเด่นนะคะ เราก็จำเอกลักษณ์ของเขาไว้ เพราะการที่เราจำเอกลักษณ์เขาได้เนี่ย มันก็จะดี มันก็จะทำให้เราจำชื่อเขาง่ายขึ้นนะคะ ว่าเขามีลักษณะเด่นอะไร มีจุดเด่นอะไรนะคะ เอกลักษณ์ของเขาคืออะไรคะ ฝากไว้นะคะ ฝากไว้ นึกได้ก็เลยรีบไลฟ์เลย เผื่อว่าเพื่อนๆนะคะ หรือใครกำลังมีปัญหาในเรื่องของการสร้างความสัมพันธ์ ไม่รู้จะเริ่มต้นความสัมพันธ์ยังไง ไม่รู้จะ เอ่อปฏิสัมพันธ์กับคนยังไง เวลาไปติดต่อสื่อสารเขาจะทำยังไงเขาโอเคกับเรา ให้เขาให้ความสำคัญกับเรา หรือให้เขาคุยกับเรา ก็เริ่มง่ายๆจากการถามชื่อนะคะ ถามข้อมูลส่วนตัวเขา เหมือนเราให้ความสนใจ ถามข้อมูลส่วนตัวก็คือปกติจะทานข้าวที่ไหน ทานกาแฟที่ไหนอะไรเงี้ย ช้อปปิ้งที่ไหน แค่นั้นนะคะ นี่คือข้อมูลส่วนตัวที่ไม่ต้องไปล้วงลึกมากนะคะ ไม่ต้องไปล้วงลึกมาก แล้ว <coughs> เราจะเห็นความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นนะคะ เห็นความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นอย่างแน่นอน ก็อยากฝากไลฟ์นี้ไว้นะคะ แล้วก็มั่นใจว่าไลฟ์นี้จะมีประโยชน์กับทุกท่าน ถ้าท่านนำไปใช้นะคะ ถ้าท่านนำไปใช้อย่างจริงจัง และก็สม่ำเสมอ แล้วลองสังเกตดูผลลัพธ์ที่เกิดขึ้น ว่าเป็นอย่างที่เหน่งบอกไว้ไหมนะคะ ก็ขอบคุณนะคะสำหรับทุกท่านที่เข้ามาติดตามชมไลฟ์นะคะ ทุกครั้ง แล้วก็ถ้าเห็นว่าไลฟ์นี้ดีมีประโยชน์นะคะ ก็ช่วยกดแชร์กดไลค์กดคอมเมนต์นิดนึง จะได้เป็นประโยชน์กับเพื่อนๆ หรือคนรอบข้างที่เขากำลังมีปัญหาเรื่องการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีนะคะ วันนี้ก็ขอไลฟ์ไว้เท่านี้ก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวมีข้อมูลเคล็ดลับดีๆ เดี๋ยวเหน่งจะมาไลฟ์ใหม่ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ